แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ว้าวนะคะ สวยหล่อแม่เพนสวยมากแม่เพนบอกว่ารูปแรกรูปคู่แห่งปีนะคะ สวยมากเลยแม่เพนทั้งสวยทั้งหล่อลูกชายก็หล่อมากเลย ว้าวว้าวว้าวเป็นวันสุดพิเศษนะคะ สุดพิเศษจริงๆแม่เพนเอ้ยนะคะ เห็นแล้วชื่นใจนะคะน้องพ่อพ่อแม่แม่ ว้าวว้าว ดีใจมากเลยวันเกิดปีนี้วันเขาเรียกลูกบอกว่า ปีทองนะแน่นอนค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ปีทอง ลูกชายกับคุณแม่เอาขึ้นโปรไฟล์เลยแม่เพนภาพคู่ในรอบเดือนนะคะ สวยมากเลย ว้าว ชื่นใจนะคะเนาะสุดประทับใจ อืมน่ารักมากเลย โอ้ยคุณแม่ก็สวยมาก คุณลูกก็หล่อมากเลย ดูสิคะแม่เพนดูลูกชายเราสิสูงขึ้นไหนหายใครบอกว่าเปียกนี่ไม่เปียกแล้วนะ นะคะวันนั้นแม่หอมรู้แล้วว่าตอนถ่ายรูปกับลูกลูกสูงมากเลยนะคะ อืม เห็นไหมนะคะ ไม่เปียกแล้วนะ เสือน้อยของแม่แม่ <laughs> ลูกชายบอกเปียกใช่ไหมโอ้ยนะคะ ไม่เปียกแล้วนะคะแม่หอมบอกไม่เปียกแล้วเด้อทั้งหล่อเลยลูกชายนะคะ สวยหล่อไม่ คุณแม่ก็สวยมากเลยแม่เพน โอ้ยสวยจริง ๆ นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี บอกสวยมากนะจ๊ะเห็นไหม สวยค่ะแม่เพนชุดเข้ากับลูกชายสุดหล่อมากค่ะ สง่างามทั้งคู่เลย ชื่นชมยินดีด้วยนะคะ เป็นภาพที่ น่ารักมาก น่ารักทั้งคู่เลยแม่ลูกนะจ๊ะว้าวว้าว <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ สุดเซอร์ไพรส์นะคะเนาะ อืม กิฟฟารีนเชียงรายนะเป็นแม่จันหอมนะคะแม่เพน นะคะ น่ารักมากเลยลูกชายก็หล่อชุดเข้ากัน มากเลย ขาวแดง ดูแล้วสง่าแล้วก็สะอาดจังเลยค่ะ เห็นไหม สวยจริงๆค่ะ น่ารักที่สุดเด้อจ้ะ อืม ภูมิใจและดีใจมากเลยนะคะ กับลูกนะคะ ความรักความอบอุ่น เขาเรียกว่าอภิชาตบุตรนะคะแม่เพน น่ารักมากเลย สูงนะแม่เพนใครบอกว่าลูกไม่สูงนะสูงมากเลยนะคะ เห็นไหม อยู่แค่คอลูกแล้วเห็นไหม <laughs> น่ารักมากมายเลย แม่เพนลุคนี้สวยมากสมกับลูกชายหล่อมากสูง กลัวแม่เยอะแล้วเห็นแล้วชื่นใจ อบอุ่นมากๆใช่ค่ะ เห็นไหมสูงแล้วนะคะลูกชายสูงมากเลยแม่เพ็ญ ว้าวว้าว ดีใจเหลือเกินนะคะเนาะขนาดไม่อยู่ในงานนะคะ แม่หอมยังตื่นเต้นกับลูกมากเลย ปลื้มใจนะคะกับแม่แม่พ่อพ่อ ดีใจมากๆเลย สุดประทับใจ ลูกชายคนเก่งของเรา น่ารักมากเลย ดูไปยิ้มไปชื่นใจนะคะ อืมดูยังไงก็หล่อนะคะ หล่อสวยจริงๆเข้ากันจริงๆนะคะลุคนี้นะคะแม่เพ็ญ ลูกชายก็น่ารักที่สุดเลยบอกเลยคำเดียวว่าสุดยอดนะคะแม่เพ็ญ เยี่ยมมากเลย ชื่นใจนะคะเนาะบรรยากาศ บรรยากาศที่แสนอบอุ่นชื่นใจมากๆนะคะ โอ้ยค่ะ ความประทับใจนี่จำไปถึงปีหน้าโน่นนะคะแม่เพ็ญ น่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลยอบอุ่นนะคะแม่เพ็ญ ปลื้มใจนะคะตื้นตันใจกับคุณแม่มากเลย มีลูกที่น่ารัก ขอลูกชายรวยๆปังๆมีงานเยอะๆ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอเป็นปีทองของเสือน้อยเรานะจ๊ะ ดูไปยิ้มไป เขาเรียกว่า ชื่นใจมากๆเลย ลูกชายของแม่ๆน่ารักที่สุด น่ารักในสามโลกเลยจ้ะแม่เพ็ญ ดูไปยิ้มไปนะคะ ชื่นใจมากๆเลย คลิปนี้แอดย่าก็เอาความน่ารักของแม่ลูกนะคะมาฝากนะคะ ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกน้ำใจมาลัยออนไลน์นะคะคือปังมากเลยนะคะ เป็นอะไรที่ชื่นใจนะคะแอดย่าไม่ได้อยู่ด้วยยังตื่นเต้นนะคะปีหน้าอาจไม่แน่จะต้องเดินทางไปเลยนะนะคะเนาะปีหน้านะคะ เตรียมตัวเตรียมทรัพย์ <laughs> เตรียมการเดินทางก่อนนะวันเกิดลูกชายปีหน้านะคะแม่เพ็ญ นะคะ ตื่นเต้นกับแม่ๆอยากเห็นบรรยากาศที่แบบสุดยอดมากๆนะ ถ้าได้มีโอกาสนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ ความน่ารักของลูกของแม่ที่ทำให้แม่ๆทุกคนได้มีความสุขและชื่นใจด้วยนะคะ ขอให้ลูกชายคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้แม่เพ็ญ ก็มีความสุขในทุกๆวันเช่นกัน สวัสดีค่ะ